ได้แล้วเหรอ กินประมาณได้หมด เออ เออ แล้วมันขวดเนี่ย
ใส่หมวกจำไม่ได้เลยเจ้า
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย กลัวกลัวโซเชียลไม่เอาไม่ต้องถ่าย
มันต้องมีผ้าติดแต่ว่างในฉากแต่ในภาพเหตุการณ์จริงอะไม่มีผ้าติดไปเลยก็ไม่ใช่งาน ติดรอโบส แหม่ action เลย
อยู่ที่พ่อระบุแล้วพระครูนิรันดร์
พระครูเนี่ยนะบอกนะพระครู
ด้วยบอกเลย บอกด้วยพระครู
พระประหลัด พระประหลัด
พระครูนิรันดร์ทรงเมตตามางานนี้ มาทำไม เขาไม่ได้เชิญเลยมาทำไม